ค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็จะมาต่อจากคราวที่แล้วนะคะ หัวข้อวันนี้คือการสร้างรายการเงินเดือนและการคำนวณภาษีนะคะ ขั้นแรกค่ะ เราไปที่ไอคอนสร้างรายการเงินเดือนค่ะ เมื่อคลิกแล้วนะคะ ก็จะขึ้นเป็นหน้าจอแบบนี้ขึ้นมา เป็นหน้าต่างแบบนี้ขึ้นมา เราก็ทำการเปลี่ยนค่ะ เปลี่ยนตรงนี้เป็น ศูนย์ สอง สอง ห้า ห้า แปด ค่ะ จากนั้นปุ๊บตัวนี้ก็จะเปลี่ยนโดยอัตโนมัติค่ะ เป็นวันที่ หนึ่ง ศูนย์ สอง สอง ห้า ห้า แปด ถึงวันที่ ยี่สิบแปด ศูนย์ สอง สอง ห้า ห้า แปด นะคะ จากนั้นกดปุ่มโอเคเลยค่ะ ตอนนี้มันกำลังสร้างรายการนะคะ ระบบบอกว่าสร้างรายการเงินเดือนอัตโนมัติเสร็จแล้ว สาม รายการนะคะ กดปุ่มโอเคค่ะ หลังจากนั้นเรา cancel เลยค่ะ ตอนนี้เราได้แล้วนะคะ การสร้างรายการเงินเดือน แต่เราถ้าเราอยากจะทราบว่ารายการเงินเดือนที่เราสร้างเนี่ยมันอยู่ที่ไหน มาที่ตรงนี้เลยค่ะ ตอนแรกเราจะมีไฟล์ไฟล์หลายไฟล์ตรงนี้จะมีเงินเดือน บำรุงรักษาข้อมูล แก้คุณสมบัติ ระบบรักษาความปลอดภัย และก็ส่วนเพิ่มเติมระบบ ตอนนี้เราจะใช้แค่เงินเดือนตัวเดียวค่ะ คลิกแตกไฟล์เลยนะคะ จากนั้นเราไปที่บันทึกข้อมูลค่ะ พอมาที่บันทึกข้อมูลเสร็จปุ๊บเราก็มาที่บันทึกรายการเงินเดือนหรือ โอ ที การลา ก็จะอยู่ตรงนี้นะคะ แต่ตอนนี้เราจะยังไม่ดูเพราะเรายังไม่ทำคำนวณภาษี เราไปที่การคำนวณภาษีก่อนค่ะ มาที่เมนูหลักนะคะ มาที่ไอคอนคำนวณภาษีค่ะ จากนั้นนะคะ เราก็มาดูต้องการคำนวณของเดือน เดือนถูกแล้วนะคะ แต่พศผิดเราก็มาเปลี่ยน สองห้าห้าแปด ค่ะ เลือกอัตราภาษีที่ใช้ เราจะเลือกใช้แบบใหม่นะคะ จากนั้นกดปุ่มโอเคค่ะ คำนวณภาษีเสร็จเรียบร้อยแล้ว กดปุ่มโอเคค่ะ ก็ cancel เท่านี้เราเท่ากับว่าเราสร้างรายการเงินเดือน แล้วก็คำนวณภาษีเสร็จสิ้นแล้ว ทีนี้เราอยากดูในสิ่งที่เราทำนั้นมันเก็บอยู่ที่ไหน แล้วก็เข้าไปที่เมนูตามที่บอกในขั้นตอนแรกนะคะ เงินเดือน การบันทึกข้อมูล แล้วก็บันทึกรายการเงินเดือน โอ ที และการลา เข้ามาแล้วนะคะ ถ้าเราอยากจะดูเราก็ต้องใส่ช่วงเดือนแล้วก็ปีพศที่เราจะดูนะคะ จากนั้นกดปุ่มโอเคเลยค่ะ ก็จะมีทั้งหมด สาม รายการขึ้นมาด้วยกัน ก็คือของนายสุขใจ แล้วก็ดีจริง งามจริง นี่แล้วก็มียอดเงินเดือนสุทธิเรียบร้อยแล้วนะคะ กด escape ออกเลยค่ะ cancel นะคะ เท่านี้ก็ถือว่าเป็นการเสร็จสิ้นในการสร้างรายการเงินเดือนแล้วก็คำนวณภาษีแล้วนะคะ